เอาแม่ลูกเจ็ดหมื่นครับ ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ คุณพ่อลูกเป็นลูกของไผ่นะพ่อ
ลูกเก้าเจริญมีใบทั้งแม่ทั้งในท้องทั้งออกแล้ว
โอ้อยู่ในอยู่ในท้องกับมีอีกบ่นั่น
มีใบบักซุปเปอร์บิ๊ก
โอ้ซุปเปอร์บิ๊กอยู่เนาะพ่อเนาะ
วันที่สิบสามนี่ก็เต็มสามเดือน
อ๋อวันที่สิบสามนี่เต็มสามเดือนเนาะครับเนาะ
วันที่สิบเก้านี่เต็มสามเดือนสิบเก้า
โอ้สิบเก้าเต็มสามเดือน
พฤษภาเนี่ย
ถ้าแม่เพิ่นแยกถ้าแยกเท่าใดนี่พ่อนี่
ก็แม่น
ครับถ้าแยก
ลูกแค่ยกความสามแต่แม่มันก็แยกกับเจ้าสี่หมื่น
โอ้ขันแม่นี่สี่หมื่นครับ
บ่มันคุ้มกัน
อืม ลูกเป็นลูกของเก่าเจริญครับคุณพ่อเราอยากได้เจ็ดหมื่น
จะน้อยไปจักสามพันไป ผมมองสามที่หาไป
เบิ่งดูครับ
ย่ามเจ้าอยากขายเจ้าบอกไปอย่าไม่ต้องบอกเพื่อนดูไปซื้อขึ้นมา
แต่ว่าลูกถ้าลูกนี่แยกเท่าใดพ่อนี่บัก เก่าเจริญนี่
สามสิบสาม
สามสิบสามเอาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้ให้ลูกน้ำเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
สามแปดสอง
สามแปดสอง
หกสองห้าแปด
หกสองห้าแปดครับเป็นยังไงตัวอีแม่ทองเฮายี่สิบเจ็ดได้ไปไป
อีแม่ท้องยี่สิบเจ็ดบ่มีผู้โทษ
โอ
จน้ ทักมาเลย
ย อืม
ขายแล้ว
ขายไปแล้วครับพี่น้องครับอันนี้คุณพ่อเสือเราเอามาอีกครับตัวงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งในตลาดครับ
ไม่ได้หรอกหัวหน้า
เบิ่งดูครับ ราคาแม่ลูกครับ เจ็ดหมื่นครับนี่ครับถ้าแม่ แม่นี่แยกสี่หมื่นครับ
ตีกวางกระเทียง
อืมลูกเป็นลูกของเก่าเจริญครับ ประมาณหกเดือนกว่าๆลูกผูครับลองดูครับ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับบวก ลูกสามร้อยสามสิบบวกครับ นี่ครับ กล้วยราคาเจ็ดหมื่นครับ เป็นแม่ลูก ส่วนแม่ท้องของซุปเปอร์บิ๊กครับ ราคาสี่สิบห้าที่พ่อ มันเป็นสายใดนี่พ่อ
สายเจ้าฟ้า
สายแก้วฟ้าได้จักปีแล้วครับ กล้วย
สองปีที่เขาสองปี
ที่เขาสองปีครับความสูงร้อยเท่าใดพ่อร้อยสามสิบเท่าใด ได้วัด
สามสิบกว่านี่ล่ะสามสิบ มันบ่ได้วัดเบิ่ง
อืมความสูงร้อยสามสิบ ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกได้อยู่ครับ
อยู่ว่างนี่ล่ะ
ครับ คุณพ่อเราห้องไว้ สี่สิบกว่าที่พ่อ
สี่ห้า
สี่สิบห้าครับนี่ครับเป็นสายแก้วฟ้าครับ อายุจะเข้า สองปีครับ แม่เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
แม่บ้านๆนั่นล่ะ
แม่บ้านๆครับเอาคุณพ่อฝากเบอร์ไปนำหน่อยครับ ศูนย์เก้าห้าสามหนึ่งห้าสี่สามสองแปดครับคุณพ่อยังครับ
ทำไม
คุณพ่อคำไม้มาได้ใส่พ่อ
กุดเชียงมี
โอ้บ้านบ้านกุดเชียงมี่ครับอยู่ ทางอุบลรัตน์เฮาครับ สายแก้วฟ้าความสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ แข้งขาดีเลยครับแข้งขาใหญ่นะครับ ไปไปเขาแก้วหูนะพ่อขี่ได้ป่พ่อนี่ ขี่บ่
เคยขี่เกีย
ขี่บ่ได้หรอกครับอืมแต่ว่าขวัญ ขวัญสองทางครับ มีขวัญครับแล้วก็ปลายเขาแก้วบ่มีกะครับ นี่ครับเป็นสายแก้วฟ้า ท้ายลำลามครับ หางกระเง่าครับ เงาหางไงครับ ตัวสวยเลยครับราคาสี่หมื่นห้าครับผมพี่น้องครับค่าเท่าใดเนี่ยไอ้
สิบสามห้าร้อยครับ
โอ้ยเบิ่งดูครับกล้วยละ
สองตัวครับ
กล้วยแม่ลูกเลยครับ
ก็ได้เลย
อืม
เพราะเป็นหมาได้นี่
มื่นห้าร้อยแล้ว
บ่แม่นหมาดิพ่ออันนี้กล้วยน้อยแม่นบ่
กล้วยน้อยกินยากินแล้วนะ
กินยาก็เปลี่ยนแล้วครับ สิบสามห้าร้อยครับหมื่นสามพันห้าร้อย ของของไอ้ลบครับ ไอ้ลบน้ำพองครับโอ้ยเบิ่งดูครับ
สิบสองห้าร้อย สิบสองห้าร้อย
ไอ้ฝากเบอร์เขาไว้ก่อน
น้ำไอ้คือก่อน
น้ำไอ้เนาะโอเคครับผม
เอาสิบสองห้าร้อย
เอาของไอ้ลบด้วยครับเด้อ
เอา
กล้วยกล้วยราคาสิบสามครับหมื่นสามพัน เอาจังโทรเขามาในช่องก็ได้ครับไอ้ไส้เราจำเบอร์บ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิประสานไอ้เราให้ครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก แปด สอง สามครับ เบิ่งดูครับเนี่ยโอ้ มันเป็นแต่เล็กตัวแต่ว่าปลาลิงเนาะพ่อเนาะ
เอาไปกินนมร้านกาแฟไว้
โอ้กินนมร้านกาแฟ
น้อยๆนี่
น้อยๆครับ อ๋อตัวละหมื่นหกเนาะครับเนาะ แม่เหมือดบ่นี่ไอ้
แม่เบิร์ดครับ
แม่ทั้งเหมือดเนาะครับเนาะมันเป็นสายใดเอาตัวแรกเขานี่ครับไอ้
มันเป็นกล้วยลูกผมนะครับ
โอ้มีแต่ของกรมปศุสัตว์น้อยเนาะ ความสูงหลายปานใดเนี่ยไอ้
ก็ดูจัก
มือประมาณสิบ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดครับอยู่ประมาณนี้ครับบ่ถึงร้อยยี่แล้วครับตัวละหมื่นหกหน่อยเนาะ มาได้ใส่ไอ้มา
ได้ประจักษ์ครับ
ประจักษ์ใส่นี่ไอ้อยู่ใส่ประจักษ์
ทั้งทะเลบัวแดงครับ
อืมโอ้ทั้งทะเลบัวแดงทั้งหุ่นเนาะไอ้เนาะ เอามาจากตัวสองตัวนี่พี่ไอ้
สองตัวนี่ครับ
เอาฝากเบอร์เข้าไว้ในไอ้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
ศูนย์สองสองหนึ่ง
ศูนย์สองสองหนึ่งครับนี่แหละครับกล้วยราคา หนึ่งหมื่นกับหกพันครับนี่ครับ เพิ่งครับเป็นแม่ นะครับความสูงร้อยสิบเจ็ดนะครับร้อยสิบเจ็ดบวกอยู่ครับ ราคาหมื่นหกครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปดเนาะอันนี้ท่องไปนี่พอราคาโอ้ราคาทองว่างเนาะพ่อเนาะ
กล้วยสาว
กล้วยสาวครับราคาหมื่นแปดพี่พ่อ
ครับ
โอ้ครับความสูงร้อยเท่าใดพ่อ
ก็ร้อย
ร้อยสามสิบได้อยู่เนาะพ่อเนาะร้อยสามสิบบวกอยู่ครับอันนี้เป็นกล้วยสาวครับ ราคาหมื่นแปดครับเป็นไซส์พัฒนาบ้านๆเฮาเด้พ่อเนาะ
ครับครับครับบ้านบ้านเฮา
คุณพ่อเอามาตัวเดียว
เอามากับม่วง
กับกับง่วนเนาะพ่อเนาะเอาคุณพ่อฝากเบอร์เข้าไว้แน่นี่
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สี่แปดสาม
ครับ
เจ็ดห้าสี่สาม ออมสิน
พ่อออมสินเนาะครับเนาะเอา
งาม
ราคานี่แหละครับราคาหมื่นแปด
เลี้ยงไปยัง
เอา
ได้ได้
อยู่ในฟาร์มเฮาราคานี่มีอีกบ่พ่อ
มีครับ
มีอยู่เนาะเนาะ
ครับมี
ฟาร์มเฮาอยู่ใส่บัดนี้พ่อ
อยู่โคกงามข้ามแดง
โอ้อยู่ทางตลาดบ้านข้ามยาแดง
ครับ
ที่พ่อผมครับ เอาฝากพี่น้องเฮาทาง บ้านคำยาแดงฮะอยาก ไปพ่ออีพ่ออยู่ในฟาร์มครับก็โทรถามก่อนก็ได้ครับเขางามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับ ได้อีเขาวงเฮาราคาหลายเป็นไหนครับพี่
เปิดไว้สองหมื่นสองพันบาทครับแม่ลูก
สองหมื่นสองโอ้ราคาแม่ลูกบ่นี่ไอ้
แม่ลูกครับผม
โอ้ยราคาแม่ลูกครับพี่น้อง
แต่ว่ามันเป็นลูกมันเป็นลูกควายแฉะครับ
โอ้
มันเป็นควายแฉะไอ้มันลอยเชิงกันในน้ำไหม
โอ้ลูกนี่เป็นสายแคะ
ครับ
พ่อแคะครับ
ครับเกิดตั้งแต่เดือนมกราแล้วครับลูกมัน
โอ้โอ้แม่คือส่งสูงดีเลยครับพี่สูงเท่าใดนี่พี่
สามสิบเก้าบวกเลยครับ
โอ้แม่จอยแต่ว่าสูงครับพี่น้องครับร้อยสามสิบเก้าครับ ไอ้เรา ประกันเลยครับร้อยสามสิบเก้าบวกครับนี่ครับ อืม ลูกเพิ่นได้จักเดือนนี่ไอ้ประมาณ
เกิดตั้งแต่มกราแล้วครับ
โอ้
ประมาณสี่เดือน
สามสี่เดือนแล้วครับแต่ว่าพอเป็นแคะเนาะไอ้เนาะ โอ้แต่ว่าส่งดีเลยครับพี่น้องเฮาสำหรับท่านใดที่มองหาสายโค้งสร้างดีๆครับนี่ครับแต่ว่าอยากจอยนะครับ ตกน้ำเลี้ยงเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ราคาสองหมื่นสองครับ
ครับผมสองหมื่นสองพันบาทครับ
ลูกเป็นลูกตัวแม่หรือตัวผู้ไอ้ ลูกผู้ครับลูกก็จะได้ประมาณสามเดือนน้อยๆนี่แหละครับผม สามสี่เดือนเนาะ เบิ่งดูครับเพิ่น เป็นตาหักอีดีครับนี่ <laughs> ลูกเป็นพ่อคุ้มฝูงแคะแล้วครับอยู่ ในฟาร์มเพิ่นครับเอาไอ้ฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับผม
ศูนย์เก้าสามครับผม
ครับผม
สี่สี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดครับ
ครับ ครับเขาเอามาจากตัวไอ้
เอามาซ้ำนี่แหละครับ
โอ้เอามาสำนี่ครับเอาไอ้ไส้มาตะทางหนองบัวลำพูผู้น้อยเนาะ
ครับผม
เอาฝากพี่น้องทางน้ำพองทางจังหวัดขอนแก่นเนาะครับหาผู้ใดมา โค้งสร้างคุ้ยโค้งสร้างดีครับความสูงร้อยสามสิบเก้าบวกครับ นี่ครับผม เป็นแม่ลูกครับลูกเป็นลูกผู้ นะครับ ส่วนพอกับพอคุ้มฝูงมากครับพอเป็นสายแคะครับนี่ครับ ผสมกันในฟาร์มครับเอาฝากพี่น้องเข้าไว้ครับผมขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับครับสวัสดีครับ อันนี้ลูกเพื่อนบอนี่อ้าย
ครับ
โอ้แม่ลูกครับนี่ครับเบิ่งดูครับ โอ้แม่ก็โค้งสร้างดีแม่พวก
สูงร้อย รับประกันร้อยสี่สามบวกครับ
โอ้ร้อยสี่สิบสามนี่ครับบ้านคือใหญ่แต่มันเป็น ลูกเล่าใดครับนี่ไอ้ สายใดครับพี่
แล้วครับ
อืม
สายอุทัยแม่
แม่เป็นสายอุทัยครับ ราคาเขาเปิดหลายเป็นไดไอ้แม่ลูก
ถ้าแม่มันหาหมื่นครับ
โอ้แม่หาหมื่นแม่แม่ติดท้องไปนี่ไอ้
ทับมือว่านเนี่ยเพราะว่ามันบ่ติดท้อง
อ๋อ
เอามาตัวท้องเมื่อวาน
ครับตรวจท้องมาพานไอ้
กับกล้วยดอนลูกเงินอุทัย
อ๋อก็เลยมาทับเป็นสายเงินอุทัย
กล้วยดอน
เป็นกล้วยดอนหน่อยเนาะ
พอพันธุ์ที่ทับเป็นกล้วย
พอพอพันธุ์ พอพันธุ์ที่ทับนี่เป็นกล้วยดอนนะครับ
เงินอุทัย
เป็นลูกเงินอุทัยเลยครับ
ครับผม
โอ้แต่แม่นี่หามือหน่อยเนาะ
ครับแม่หาเงินรับประกันร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามครับเบื้องหน้าเขาครับ มันเป็นเขาอย่างไงคือเขางามนะครับนี่
เขาวงพระจันทร์ครับ
เขาวงพระจันทร์ครับงามๆตาแต้มแจ่มจำโอ้ย
กล้วยเขาเจ้าทับเราเขาเจ้าก็มีแต่ขังขอบ
ครับเอิกปักเผาใหญ่ครับเล็บใหญ่เป็นกล้วยผู้เฒ่าที่ไอ้
ครับผม
ผู้เฒ่าเลี้ยงครับ
เป็นว่าปล่อยออกมันแล่นบึ้มบึ้มก็เลยบ่ปล่อยขนาด
อืมเอาแต่ลูกนี่ลูกเพิ่นนี่สายใดนี่ไอ้
ลูกเพื่อนเนี่ยลูกเก้าเจริญครับ
โอ้ลูกเก่าเจริญแต่ลูกราคาหลายปานใดนี่ไอ้
แต่ลูกผมห้องไว้สามสิบเก้า
ลูกสามสิบเก้า
ครับผม
ลูกเป็นของเก่าเจริญความสูงที่เท่าไหร่ไอ้
ร้อยรับประกันร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าโอ้
กล้วยปี ปีหกเจ็ดเดือนนี่ละมีเอกสาร
อืมเอกสาร
เอกสารใบหลอดมี
เอกสารครบด้วยครับนี่ครับ เป็นของเก่าเจริญหน่อยเนาะ
สาวเก้าเจริญครับ
โอ้ลูกสาวเก่าเจริญครับ
กล้วยคลอดเดือนพฤศจิกาเดือนตุลานี่นะครับ
ครับเอา
เพิ่นเขียนไว้อยู่
ใบคลอดใบหยังมีครับใบเกิดใบหยังมีครับนี่ครับของเก่าเจริญความสูงร้อยสามสิบ เท่าไรกว่าสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยร้อยสามสิบห้ารับประกันร้อยสามสิบห้า
สะ รับประกันที่ร้อยสามสิบห้าครับนี่ครับเอาไอ้ฝากเบอร์เขาไว้นะครับผม
โอ้ โอ้ยเนาะ รับประกันร้อยสามสิบห้า
ครับฝากเบอร์ไว้นะไอ้
ครับผมศูนย์แปดเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสี่สี่เนี่ย
ครับถ้าสองตัวนี่แม่ลูกนี่ราคาร่วมเท่าไรไอ้
สองตัวราคาร่วมหวยตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งสามเก้าตัวหนึ่งห้าห้าสิบ ห้องไว้แปดแปดสิบห้า
แปดสิบห้าเนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับต่อรองราคาเลย
เอาแปดสิบห้าก็ยังต่อรองกับไอ้เราได้อยู่ครับ
แม่เพื่อนเอาไปรุ่นเอารุ่นกับค่อยดอนลูกเงินอุทัย
อ๋อแม่ก็ไปรุ่นเอาอีกเนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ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 สวัสดีครับ